มาในระดับไหนนะครับ เราก็จะมาจัดกลุ่มให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับ เพื่อที่ให้ง่ายนะครับต่อการที่จะทำให้เขาเรียนรู้ในเนื้อหาได้ดีนะครับ ลำดับสำคัญถัดมาก็คือในการเตรียมความพร้อมนะครับ หลังจากเรารู้จักเด็กนะครับทำความเข้าใจเนื้อหานะครับ ก็ต้องมาเตรียมความพร้อม ความพร้อมในที่นี้ก็คือทั้ง ทั้งเนื้อหาและก็สื่อที่จะใช้นะครับ ถ้าจะให้ดีเราก็ต้องมีการทดลองใช้ด้วยนะครับ ซึ่งซึ่งในรายวิชาคณิตศาสตร์ของผมเองนั้น จะสอนอยู่หลายห้องนะครับในเนื้อหาเดียวกัน ก็จะมีโอกาสได้ลองใช้กับเด็กหลายๆกลุ่มนะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างแล้วก็เพื่อปรับนะครับ ให้สามารถเข้ากับศักยภาพของเด็กได้ได้เต็มที่นะครับ ครับ ในส่วนถัดมาที่สำคัญก็คือ เมื่อเราเตรียมพร้อมทั้งเนื้อหาทั้งสื่อนะครับ สื่อเดี๋ยวนี้ก็โดยเฉพาะยิ่งอุปกรณ์ที่กำ